กราบสวัสดีครับพี่น้องครับมาทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักซีดานะครับเด้อ ฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องครับ หวังว่าทุกท่านจะจำต้นนี้ได้นะครับเด้อ ให้ผลผลิตตั้งแต่ปลูกมาพี่น้องครับ สองชุดแล้วเด้อครับเด้อ สองชุดแล้วนะครับ นี่คือชุดที่สามครับพี่น้องครับนี่ พร้อมห่ออีกแล้วครับนะครับพี่น้องครับโอ้โหลูกงามนะครับเด้อ พร้อมห่ออีกแล้วนะครับ ลูกนี้ที่บ่าวทัด <coughs> เคยให้พี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับ ต้นนี้ประมาณตอนนั้นไว้สิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกครับพี่น้องครับได้กินผลผลิตเบิดทุกลูกเด้อครับเด้อ ได้ขายเบิดทุกลูกนะครับ ตอนนี้ออกมาอีกแล้วครับพี่น้องครับขนาดบ่ได้ บ่ได้เด็ดยอดเด้อครับเด้อเพราะว่าต้นเพิ่นเตี้ยนะครับก็เลยให้เพิ่นขึ้นนะครับ นี่ครับด้านล่างกำลังแตกยอดเลยนะครับพี่น้อง นานี่ต้นง่านี่ก็ประมาณสี่หน่วยนะครับ สี่ลูกนะครับสำหรับต้นนี้นะครับสำหรับกิ่งนี้สี่ลูกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวทัดสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีห่อน้ำนะครับเด้อ ต้นน้อยนะครับพี่น้องครับ ต้นน้อยให้ผลผลิตตั้งแต่สองเดือนแรกนะครับพี่น้องบ่าวทัดปลูกต้นน้อยๆนะครับตอนปลูกเด้อ ถ้าพี่น้องท่านไหนเคยเบิ่งคลิปบ่าวทัดก่อนหน้านี้นะครับที่เบิ่งอ่าที่ลงให้เบิ่งนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ว่าบ่าวทัดไหวหลายแห้งนะครับสำหรับต้นน้อยๆนี่ครับ ตอนนั้นสูงเพียงหัวเข่าตอนนี้ก็จะประมาณนะครับเมตรหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง ถือว่าเมตรหนึ่งแล้วนะครับเด้อ นี่ครับแตกยอดสนั่นเลยนะครับ ก็เริ่มออกผลผลิตมาให้เห็นอีกแล้วนะครับ วิธีการห่อนะครับ วิธีการห่อคนห่อก็จะห่อน้ำหนาแนวนี้ครับพี่น้องครับ คนห่อก็จะห่อน้ำหนาเด้อครับเด้อ ห่อลูกละถุงนะครับถุงละลูกนะครับ ห่อแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อห่อแบบนี้เลยนะครับ แถวนี้เบ้าทัดวาซิโลออกแล้วนะครับเพราะว่ามันไก่ต้นบักท่านเบ้าทัดแห้งนะครับแต่ว่าก็เสียดายนะครับ เสียรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องครับหรืออาจเสียเอาไว้อีก จักปีหนึ่งกะบ่แน่ใจนะครับพี่น้องเนาะ นี่วิธีห่อครับพี่น้องครับ วิธีห่อก็จะใส่ถุงข้าวมันไก่นะครับ ถุงข้าวมันไก่ก็จะเคลือบมันเคลือบเงามาเรียบร้อยนะครับกันฝนกันน้ำนะครับเด้อ กันความร้อนได้ดีนะครับหนึ่งแผ่นพับเป็นสองนะครับ อ่าหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็จะใส่เทปอ่าใส่แม็กนะครับนิบ นะครับแม็กนิบแนวนี้เลยนะครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปห่อมัดติดกับต้นเพิ่นนะครับเด้อ เวลาเฮาห่อถุงนะครับพี่น้องครับ เวลาห่อถุงบ่ต้องเอาถุงไปมัดกับลำต้นเพิ่นนะครับเด้อ มันสิเฮ็ดให้เฮาเวลาเก็บนะครับดึงออกยากนะครับพี่น้องครับมันต้องมาแกะมาแกะ นะครับ เสียเวลานะครับ นี่ครับพี่น้องครับห่อแบบนี้นะครับเด้อลูกไผ่ลูกมันห่อใส่หน่วยเลยนะครับ วิธีห่อกระดาษเพิ่นก็จะห่อแนวนี้ครับพี่น้อง ก็จะหนีบแคบๆไปตามหลังกันไปจังซี่นะครับ <coughs> อ่ามื้อนี้ต้องขออนุญาตทางด้านนะครับ เป็นหวัดนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับจังน้อยก็เป็นขาวๆเลยนะครับที่นี่ กำลังเริ่มห่อครับพี่น้องครับเพราะว่ามันออกผลผลิตมาหลายนะครับถ้าบ่เริ่มห่อมันก็จะเอาบ่ทันอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ นี่ครับพี่น้องหน่วยเป็นกีๆเลยเด้อครับเด้อ นะครับ นี่ครับ ย่ามผลผลิตเพิ่นสุกแล้วเป็นเขียวๆนะครับ เวลาแกะถุงออกนะครับพี่น้องครับขาวนวลๆนะครับเด้อนี่ห่อ นะครับห่อเลยนะครับนี่ ได้ผลผลิตเบิดแล้วครับนี่พี่น้องครับนี่ ทีมงานนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ อ่าใส่เวลาตอนค่ำให้เกิดประโยชน์นะครับพี่น้องครับ เพราะว่า ตอนกลางวันเฮ็ดงานบ่ได้นะครับพี่น้องครับมันร้อนนะครับมันร้อนหลาย เหตุการณ์เฮ็ดงานบ่ได้เลยนะครับต้องอาศัยช่วงค่ำนะครับพี่น้องนี่ครับติดผลผลิตจังสีเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวทัดสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึงครับพี่น้องครับเป็นร้อยลูกพุ่นละนะครับถ้าห่อเบิดนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับบ่าวทัดพามาเบิ่งต้นร้อยลูกเลยนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ อู้ดกแห้งเด้อครับนี่ครับบ่าวทัดสิเอาเบิดนี่นี่ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับนี่ พูดนะ เป็นปุ่มๆเป็นจีๆเลยได้ครับบ่ได้เว้าเล่นนะครับเด้อ เป็นปุ่มเป็นงอนเลยนะครับพี่น้องครับมีทุกแซงมีทุก งาทุกกิ่งนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ติดทุกกิ่งติดทุกงาคุณครับพี่น้องครับ ติดทุกกิ่งติดทุกงานะครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับมาเบิ่งบ่าวทัดบ่ท่านในห่อนี่ห่อบ่ท่านครับ มึงตีละอู้ยลูกจนใหญ่ละพี่น้องครับโอ้โห ยะการยะงานเยอะแยะไปหมด เลยบ่มีเวลาครับพี่น้องครับ ก็จะห่อเอาคือเก่าล่ะครับพี่น้องนี่ห่อเอาคือเก่านะครับ นี่ขนาดต้นต้นส้มๆพี่น้องครับนี่ต้นส้มๆในช่วงหน้าแล้งครับน้ำบ่พอนะครับ นี่ ยังมีการติดหน่วยออกมาอีกนะครับพี่น้องครับติดผลผลิตออกมาอีกนะครับ ที่บ่ท่านตัดหญ้านี่เพราะว่ามันมันยังแล้งอยู่นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นอยู่ได้นานนะครับ ในเนื้อดินในหน้าในหน้าดินนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ บ่ถึงร้อยลูกก็ย่างหน่อยแล้วครับพี่น้องครับเพื่อสีใหญ่เพื่อสีห่อเบิดสุหน่วยนะครับห่อไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ร้อยเปิ้นพุ่นแล้วครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้ถิ่มนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่พี่น้อง ต้นน้อยๆนี่งากองได้ครับนี่ นะครับจักน้อยนี่ก็ได้หาใหม่มาค้ำแล้วนี่พี่น้องนี่เริ่มหนักแล้วนี่ หน่วยเริ่มเริ่มโตแล้วนะครับเด้อ นะครับ แบตกระเบิดเร็วนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องในช่วงนะครับหน้าฝนนี่บ่ทนฮอล่ะครับพี่น้องสวนเบาทัดนี่นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจนะครับพี่น้องครับอยากมาเยี่ยมยามทำข่าวมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนหอดหมองหอดบอนนะครับเด้อพิกัดอยู่นี่เด้อ อำเภอบุญทลิกนะครับพี่น้องครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบ้านหลักป้ายนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าไว้บ่ไล่กิ่งเพิ่นก็จะงามแน่นะครับพี่น้องครับอุ้ยพุ่นนะเด็ดยอดนะครับเด็ดยอด เด็ดยอดปุ๊บแตกเลยครับแตกทรงพุ่มเลยนะครับพี่น้องครับ งามแห้งนะครับกำลังได้กินปุ๋ยครับพี่น้องครับใส่ปุ๋ยไปได้สองอาทิตย์แล้วนะครับ ฝนเริ่มมากอะใส่ปุ๋ยเลยนะครับพี่น้องครับให้น้ำตามด้วยนะครับ ให้หนึ่งวันเว้นสองวันสามวันนะครับพี่น้องครับไม่จำเป็นต้องให้ตลอดนะครับเด้อ จักน้อยนี่ ย่างนี่ก็จะเป็นโพรงเลยล่ะพี่น้องครับเป็น อ่าเป็น คือจังอุโมงค์เลยเพราะว่า เขาสิให้ต้นมันสูงขึ้นแล้วก็ ให้กิ่งเพิ่นส้นกันเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งแถวนี้นะพี่น้องครับ ช่วงนี้ยังไม่ตัดหญ้านะครับพี่น้องครับเพราะว่าต้องการให้หญ้าปกคลุมลำต้นนะครับพี่น้องครับโคนต้นนะครับ ต้นงามนะครับพี่น้องครับต้นสวยนะครับ อันที่เบ้าทัดเอามาปลูกถ้าพี่น้องเป็น เอฟ ซี เบ้าทัดอยู่แล้วนะครับจะรู้ดีว่า ต้นที่เอามาปลูกนี่คือต้นน้อยๆนะครับพี่น้องครับต้นน้อยๆนะครับ นี่เวลาหน่วยเพิ่นเต็งตึงขึ้นนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อเริ่มเต็งเริ่มตึงขึ้นแล้วนะครับนี่ ใบเขียวนะครับถึงจะเป็นต้นเตี้ยก็ตามนะครับ คือเขาให้ผลผลิตเฮานะครับพี่น้องครับ เรื่อยๆนะครับจนกว่าอายุเขา จะครบนะครับพี่น้องครับ เจ็ดแปด ปีนะครับ เฮาจังสิเริ่มแบบบ่อยากได้หน่วยแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะนี่ผลผลิตนะครับ ลูกสวยนะครับต้นเล็กๆเองนะครับให้ผลผลิตแล้วนะครับ สี่ลูกถึงห้าลูกโลนะครับพี่น้องครับสำหรับ อ่าหน่วยบ่ใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับขี้งัวเด้อครับเด้อ หลักๆเลยขี้งัวอย่าให้ขาดพี่น้องครับขี้งัวขี้ควายนะครับขี้แพะถ้ามีนะครับ ดีหลายนะครับแต่ขี้ไก่นี่อย่าใส่นะครับ รสชาติไม่ดีนะครับ มันเปรี้ยวนะครับมันส้มนะครับพี่น้องครับภาษาอีสานนะครับเด้อ นี่แตกกิ่งแตกงาอู้จะเป็นหลายครับพี่น้องครับดอกออกมากำลังสนั่นเลย จักหน่อยนี่ได้จ้างคนห่อผลแล้วครับพี่น้องครับอยู่นี่มันห้าร้อยต้นนะครับพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ สวนเบาทัดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าหม่องใดที่เฮาให้น้ำมันก็จะชุ่มหญ้าก็จะเขียวแนวนี้เลยนะครับพี่น้องครับ ลำต้นงามนะครับพี่น้องครับหญ้าเพิ่นใหญ่แล้วนะครับนี่ ท่านใดสนจิตสนใจอยากได้ไปปลูกนะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์นะครับเนาะ น้ำเบาทัดก็มีนะครับ นี่ทั้งหงเป่าซือก็มีนะครับพี่น้องครับ <coughs> หงเป่าซือก็มี ตัวนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับเด้อ เป็นฝรั่งกิมจูธรรมดานะครับ จะเน้นปลูกอะไรที่มันปลูกง่ายได้ผลผลิตนะครับ ได้กำไรนะครับไม่เน้นปลูกสิ่งมากมายนะครับสิ่งของมากมายที่ มีทุกอย่างนะครับพี่น้องครับจะเน้นเฉพาะตัวไหนที่ให้นะครับ เราได้เก็บผลผลิตขายนะครับแบบง่ายๆแล้วก็เห็นเงินเร็วนะครับพี่น้องครับเท่านั้นนะครับ นี่ครับพี่น้องครับแตกยอดสนั่นเลยนะครับบ่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับตอนนี้ บ่ทันได้ฉีดฮอร์โมนนะครับเด้อ ให้ดอกเพิ่นเริ่มบานปุ๊บเบาทัดสิฉีดฮอร์โมนทันทีเลยเพราะว่าบ่ต้องการดึงช่อหลายนะครับพี่น้องครับ จะบ่ให้ดกแห้งนะครับพี่น้องครับเนาะ เพราะว่าอายุเขายังไม่ถึงปีนะครับ เขาให้ผลผลิตไปแล้วนะครับ หนึ่งชุดนะครับพี่น้องครับนี่ชุดสองนะครับพี่น้องครับเนาะ กะชุดแรกก็บ่ได้เอาหลายนะพี่น้องเอาต้นละสองหน่วยสามหน่วยนะครับ นี่แตกสนั่นเลยพี่น้องครับถือปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกตานะครับ ไข่มุกนะครับพี่น้องเนาะ พูนผลผลิตบ่าวทัดบ่ท่านได้ห่อพี่น้อง บ่ห่อก็ได้กินนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนบ่ห่อก็ยังได้กินอยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่ามันหันหน่วยบ่งามครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่เป็นไปได้ให้ห่อเด้อครับเด้อ เป็นไปได้ให้ห่อนะครับนี่ถ้าเฮาบ่ห่อนี่พุ่นเด้อ พุ่นนะ เนี่ย โอ้ย เสียดายดิ บ่เราก็ได้เออ เก็บถิ่มก่อนพี่น้องครับอย่าเด้อครับเด้อ อย่าเฮ็ดแนวนี้เด้อครับเด้อ ให้เฮาห่อนะครับพี่น้องครับ เสียดายนะครับมันควรสิได้นะครับ อันนี้ในช่วงนั้น บ่ว่างเลยครับพี่น้องครับหาความว่างบ่มีเลยนี่ น้อยเป็ดขอดขอนๆนี่พี่น้องครับดึงถิ่มได้นี่พี่น้องครับ เก็บถิ่มหมดแล้วครับเพราะว่ามันห่อบ่ได้เนาะตัวใดที่ห่อท่านกะ เอาไว้นะครับ บางหน่วยก็งามอยู่นะครับเด้อสำหรับหน่วยใดที่บ่ได้ห่อนะครับพี่น้องครับแต่มันก็ส่วนหน่อยนะครับพี่น้องต้องห่อเด้อครับเด้อ เสียดายนะครับ เก็บกินเองเลยพี่น้อง ปลอดสารนะครับปลูกเองนะครับ บ่แซ่บหน่วยนี้บ่แซ่บพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เบ้าทาดผ้าพี่น้องมาเบิง <coughs> พุทรามาเบิงฝรั่งนะครับพี่น้องครับตัวที่ ในหัวในสวนเฮานะครับ ยามเย็นนะครับพี่น้องครับต้นน้อยๆนะครับเห็นไหม ต้นน้อยๆนึงพี่น้องครับ คันซ่าเสียวผลผลิตก็ได้เบิดแล้วครับฝรั่งกิมจูนะครับให้ผลผลิตง่ายนะครับให้ผลผลิตเร็ว นะครับพี่น้องครับ แรงคัก นะครับตกมากก็ฮ้อนก็เอาคือเก่านะครับพี่น้องครับ ตกมากก็ตกพอไปปานนั่นละพี่น้อง คันบ่ฮ้อนี่มีปัญหาเด้อครับเด้อ ฝรั่งกิมจูพี่น้องครับนี่ครับเน่านะครับ เสียดายไหมเสียดายนะครับเสียดาย แต่เรามีอีกหลายรุ่นนะครับที่ต้องห่อนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับพี่น้องครับ ปลูกหลายนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ